วันนี้บรรยากาศดีมาก แดดส่อง แดดส่องตา แดดส่องตาพี่น้อง <laughs> อีนางก็จักสิหัวจักสิไห้จักอีหยัง จักสิเฮ็ดแนวใดกับชีวิต หมู่อีนางบอก เดือนที่แล้วจ่ายค่าซ่อมรถไป ค่าซ่อมไฟรถไปหมื่นสองเดือนที่แล้วอะนะ หนึ่งหมื่นสองพันโครนเงินเดือนจากร้านนี่เบิดเกลี้ยง แต่ว่าก็ยังอีนางเฮ็ดงานสองทีเงินเดือนอีกล้านหนึ่งเบิดก็ยังเหลือเหลือเงินเดือนอีกทีหนึ่งแต่ว่าเงินเดือนอีกทีหนึ่งนั่นก็ จ่ายค่าใช้จ่ายให้พ่อใหญ่จ่ายนั่นจ่ายนี่ก็เบิดคือกันบ่เหลือ มาเดือนนี้ถืกตำรวจเลือกเรียกไปอีกสามพันหนึ่งร้อยโครน ก็ยังก็ยังหัวก็ยังยิ้มได้ว่าซั่นเด้ บอกเอาตอนแรกก็ยิ้มบ่ได้ดอก แต่สิเฮ็ดจั่งใดเนาะมันพลาดแล้ว พลาดเอง โอ้ยลูกค้ามาเอาของ Hei.
Hei, hei.
Henta.
Pad thai.
Pad thai. Vær så god. โอ้ยแดดเบิ่งแดดเถอะส่องตาคัก Tusen takk.
Takk. Har du bestikk?
Ha det. Ja. Vil du ha bestikk eller pinne?
Jeg kan ta bestikket.
Serviett?
Ja, takk.
Tusen takk.
Takk.
Henta.
Hei, jeg skal ha noe vårruller og noe kyllingspyd.
Ja. To vårrull og to chilispyd.
Stemmer det.
Vær så god. Tusen takk. Ha det. แดดส่องมากๆเลยตอนนี้ห้าโมงยี่สิบละ ห้าโมงยี่สิบ ตอนแรกอีนางก็ทำใจบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่จะเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ คิดจะอยู่นอร์เวย์คิดจะมีชีวิตอยู่นอร์เวย์มันต้องเจออิหยังอีกหลาย แล้วก็เป็นความประมาทของเรานำโทษไผบ่ได้ เป็นความประมาทของเราเผลอแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวอีหลี ปกติตอนอีนางขับมาก็ขับห้าสิบนั่นล่ะ อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าสิบสองห้าสิบสามเพราะว่ามันเลยขึ้นมาได้ถึง ห้าสิบสี่แต่ว่ามันเผลอแป๊บเดียวน่ะ ช่วงพริบตาเดียวน่ะ อ้าว โดนเรียกจ้า ตอนแรกอีนางใจสั่นว่ากูโดนอีกแล้ว เป็นหมื่นอีกแล้วว่าซั่น เพราะว่าในกฎหมายนอร์เวย์อีนางไปอ่านเจอมาถ้าเกิดว่าขับ ขับในเขตอัน ขับในเขตห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเราขับเลยขึ้นมาหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่เราจะถูกปรับหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่นโครนเลย อีนางนี่ใจเต้นตุบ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 เลย ตำรวจเข้ามาเขาก็ยิ้มให้นั่นล่ะ เขาก็เว้าม่วนอยู่ เขาเว้าบ่กระโทกกระแทกอิหยังดอก ตำรวจอยู่นี่นะ เขาก็บอกเขาก็อธิบายพูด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 ไปอมยิ้มไปตำรวจ อีนางก็ฟังบ่รู้เรื่องดอกแต่ก็ฟัง ยิ้มให้อย่างเดียว แล้วก็ให้อีนางเป่าแอลกอฮอล์ แล้วตอนนั้นอีนางกินอันกินคล้ายๆกินเอ็มร้อยกินกระทิงแดงเข้าไปน่ะพี่น้อง เออ ก็เลยใจสั่นไปใหญ่บัดทีนี้เอ้ามันสิมันสิขึ้นบ่น้อปริมาณปปริมาณแอลกอฮอล์กูสิขึ้นบ่น้อวะ บ่ขึ้นจ้ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็รอดตัวไป ถืกหักไปสี่คะแนน เสียเงินไปสามพันหนึ่งสำบายใจ สำบายใจ ทำงานฟรีอีกแล้วกู <laughs> โอ้ยนี่ล่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนาบ่คือบ้านเฮา เฮ็ดอิหยังต้องระวัง นี่ขนาดระวังแล้วเด้เพราะว่าเจ้าของเก่งๆนี่ขับรถมาได้ใบขับขี่ตั้งแต่ได้ใบขับขี่มาบ่เคยถูกตำรวจเอิ้นว่าซั่น ที่ไหนได้เรียกทีก็โดนไปเลยจ้า เหนื่อย เติมของวันนี้ลูกค้าบ่ค่อยหลายดอกวันนี้ วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะ อู้แสงแดดแหม ส่องหน้าส่องหลังอยู่แดด ห้าโมงยี่สิบก็เริ่มเตรียม เติมของ เตรียมของเก็บล้าง มื้ออื่นหยุด มื้ออื่นหยุดงานร้านอาหาร แต่ว่าบ่ได้หยุดงานคอมมูน งานคอมมูนหยุดบ่ได้งานคอมมูนหยุดก็ ถูกหักเงินคือกันบ่ได้ถูกหักเงินดอกอีนางเฮ็ดงานเป็นรายวัน มื้อไหนบ่ได้ไปก็บ่ได้ตังค์ประมาณนี้ เพราะว่ายังบ่ทันได้เป็นพนักงานประจำเขาเป็นแค่ เป็นแค่พนักงานทดแทนเฉยๆทดแทนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะนะ เบิดเดือนสัญญาเดือนสองนี่ก็บ่รู้ว่าสิได้ต่อสัญญาบ่ แต่ก็งานร้านงานร้านอาหารนี่ก็ได้เฮ็ดเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ก็เฮ็ดไป อืมพอเดี๋ยวปีนี้ก็เบิดแชร์ก็บ่เอาแชร์แล้วล่ะ เบิดแชร์ปีนี้ แชร์อีนางอีนางเล่นแชร์นะ เห็นแบบนี้อีนางเล่นแชร์นะจ๊ะ แต่ว่าไม่ได้เล่นแบบไร้สาระนะ อีนางมีเหตุผลที่เล่น ปีนี้เป็นปีแรกที่เล่นแชร์แล้วก็เล่นหลายวงหลายมือ หมุนอายุอาญาแต่ว่าอีนางมั่นใจว่าอีนางนี่สามารถส่งได้ เอาแค่พอประมาณ เอาแค่พอตัวเฮาที่อีนางเล่นแชร์นี่ก็เพื่อที่จะ เร่งสร้าง ฐานะ ทางครอบครัวทางไทยอะนะ เร่งสร้างเร่งหาเร่งเฮ็ด เฮ็ดบงเฮ็ดบ้านออกลงออกรถก็ได้เงินแชร์นี่แหละมาหมุนมาเฮ็ด เบิดแชร์ปีนี้ก็บ่ก็บ่เอาแล้วค่ะ เพราะว่าบ่รู้ว่างานสิได้เฮ็ดต่ออีกโดนส่ำใด ตอนนี้อีนางหมุนแชร์อยู่หกมื้อตอนนี้นะ แต่ว่ามันก็มีวงใหญ่แน่วงน้อยแน่น่ะนะพี่น้องอีนางที่อีนางมาพูดให้ฟังนี่บ่ได้สนับสนุนให้เล่นแชร์เด้อการเล่นแชร์นี่มันมีทั้งดีแล้วก็บ่ดี คนที่สิคนที่จะเล่นแชร์บ่ว่าจะได้ได้ดอกหรือเสียดอกมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรา มันขึ้นอยู่ที่ตัวเราแล้วเรามีจุดประสงค์อิหยังที่จะเล่นแชร์ แรกๆอีนางเล่นแชร์เสียดอกเพราะว่าอีนางต้องการเงิน แต่หลังๆอีนางเล่นแชร์เอาดอกเพื่อที่เพื่อที่จะเอาดอกที่อีนางเสียไปน่ะคืน อืม เล่นแชร์มันต้องมีที่มาที่ไปว่าเราต้องการเอาเงินไปเฮ็ดอิหยัง จั่งซี้นะพี่น้อง ว่าแล้วก็เราสามารถที่จะผ่อนที่จะจ่ายได้บ่จ่ายไหวบ่เราก็ต้องเบิ่งกำลังเจ้าของนำเดะบ่แม่นหลับหูหลับตาเล่นเดะ อยู่เมืองนอกเมืองนาเจอคนไทยนำกันนี่บางคนก็ดี บางคนก็บ่ดี บางคนหวังดีกับเราบางคนก็บ่หวังดีกับเราเด้พี่น้อง มันมีหลากหลายหลากหลายรูปแบบเราต้องเบิ่งเอาจ้ะ เราต้องเบิ่งเอาเราต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ เจ้าของอันนี้ไก่สเต็กอีนางก็เตรียมเอาไว้ เตรียมเอาไว้ให้ ขายมื้ออื่น เตรียมเอาไว้ขายพรุ่งนี้ เล่นแชร์อยู่นี่บ่ได้ผิดกฎหมายเด้พี่น้อง ถามว่าผิดกฎหมายบ่ เคยมีคนแชร์มาให้เบิ่งว่ามันมันบ่ได้ผิดกฎหมายเด้อยู่นี่นะมัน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 เหมือนกับเงินเงินที่เงินเราเอาไปลงทุนจั่งซี้นะพี่น้อง การลงทุนมันก็มี มันก็มีได้มีเสียแบบนี้นะ อืม ที่มาเล่าให้ฟังนี่บ่ได้สนับสนุนให้ผู้ใดเล่นแชร์เด้อแต่ ถ้าเกิดคิดว่าควบคุมเจ้าของได้ แล้วก็ต้องการที่จะหมุนเงิน เพราะว่าการเล่นแชร์การเปียดอกแชร์เสียดอกแชร์มันถูกกว่า มันถูกกว่าเสียดอกเงินกู้ เสียดอกแชร์นะมันถูกกว่าเสียดอกเงินกู้ มันโอเคกว่า อีนางก็บ่เคยเล่นดอกตะกี้นี่บ่เคยเข้าใจเลยว่าการเล่นแชร์มันเล่นจั่งใดมันเป็นจั่งใดมันเสียดอกจั่งใดได้ดอกจั่งใด อืม พอมาเริ่มเล่นก็เออโอเคเข้าใจ แล้วก็เล่นก็ มันก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายคนบ่คือกันนั่นล่ะพี่น้อง โทรศัพท์มั่วอีกแล้ว เล่นแชร์ท้าวท้าวก็กลัวลูกแชร์หนีลูกแชร์ก็กลัวท้าวหนีอิหยังประมาณนี้มันมีหลากหลายรูปแบบ อืม อีนางเบิดแชร์ปีนี้ทั้งห้ามื้อหกมื้อแหละ เบิดปีนี้ละก็บ่เอาแล้ว หรือจะเอาก็ต้องรอเบิ่งงานอีนางก่อนว่าได้เฮ็ดงานมากน้อยส่ำใด ถามว่าบ้านนี่นาง ซ่อมแซมต่อเติมก็โอเคแล้วล่ะโอเคแล้วแต่ก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้อง ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ก็พอเท่านี้ก่อนพอแบบว่าให้อยู่อาศัย ก่อนจั่งซี้นะ อีนางก็เมื่อยเต็มที่ละ ขอพักจักหน่อย แต่ถึงแม้ว่าอีนางจะเอาเงินไปลงทุนทางไทยค่าใช้จ่ายอยู่นี่อีนางก็บ่เคยขาดเด้ อีนางจ่ายค่าใช้จ่ายอยู่นี่เป๊ะๆทุกเดือนเด้ ไม่มีลดไม่มีหย่อนเด้อยู่นี้น่ะ จ่ายเป๊ะๆทุกเดือนไม่เคยต่ำกว่าหมื่นห้าเด้อยู่นี้น่ะ ค่าใช้จ่ายอีนางนะไม่เคยต่ำกว่าหนึ่งหมื่นห้าพันโครน อีนางจ่ายทุกเดือน แล้วก็ไหนจะ แล้วก็ไหนจะอันค่ากิน ค่าซื้อของกินของอีนางอาหารทงอาหารไทยแล้วก็ซื้อรองทงรองเท้าอันนั้นก็ต่างหากเด้ต่างหากจากหมื่นห้าเด้ เออมาพูดคุยให้ฟังนะพี่น้อง ความซวยบัดเวลามันสิซวยมันก็ซวย เออแต่ก็สร้างมันเถอะค่ะมันผ่านเข้ามาก็ปล่อยมันผ่านไปดีกว่าฟาดเคราะห์ดีกว่าเกิดอุบงอุบัติเหตุอีนางก็ต้องต้องซอฟตัวเองลง เพราะว่าอีนางยอมรับว่าอีนางก็ขับรถเร็วอยู่เวลาที่อีนางขับรถกลับมานะแบบว่าเลิกเลิกเลิกงานสองทุ่มปุ๊บอีนางก็อยากฟ้าวกลับบ้านอยากฟ้าวถึงบ้านไปพักผ่อนจั่งซี้นะพี่น้อง ช่วงที่ อ่าหลุดจากถนนใหญ่ไปเข้าเข้าถนนในซอยในหมู่บ้านอีนางก็ยอมรับอยู่ว่าอีนางขับเร็วอยู่แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องซอฟลงเพราะว่า เราบ่รู้ว่าอิหยังมันสิเกิดขึ้นอันนี้ดีส่ำใดแล้วแค่ถูกตำรวจเอิ้นถูกตำรวจปรับ Hämta.
Ja.
Japp.
To nummer nitten.
Varsågod.
Jeg må sette den på.
Japp, kvitteringen.
Nei takk.
Tusen tack. Ha det. นี่ดีส่ำใดแล้วที่แค่ถูกตำรวจเอิ้นถูกตำรวจปรับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุนี่เราบ่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าชีวิตเรายังจะมีลมหายใจบ่ <laughs> ก็เว้าไปนู่นอ้าวมันเรื่องจริงเด้พี่น้องคนเรามันก็ต้องระวังตัวเนาะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อได้นะเก็บของล้างทยอยเก็บของล้างก็มาสิหกโมงแลงแล้ว เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ